สั่งของเลย
ปีที่5/2
และกระผมเด็กชายเป่าวเดช ยศวรรณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/2พวกเราได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรวันนี้ครับ
เรียนคุณพ่อประวัติยวนเหนือ คณะครู และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงยิ่ง
สวัสดีครับคณะครูผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับที่โรงเรียนได้จัดวันสุนทรภู่ วันภาษาไทยแห่งชาติดังนั้นลูกครับ ภาษาไทยก็เหมือนกับทุกชาตินั่นแหละจะมีภาษาเป็นของตนเองดังนั้นให้เรามีความภาคภูมิใจ ทางผู้ และ ครับวันนี้
ระบายสีสวยงามรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงพันชนะพันศรี
โรงเรียนของเราที่สมบูรณ์
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เด็กชายกัปตันกวินอันทชัย รางวัลชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงภรดาชัยเกษร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3วาดภาพระบายสีรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงสุพิชนันท์พระกุณัน รางวัลชนะเลิศอันดับ1เด็กหญิงการธิดาบุตรสาระ รางวัลชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงพิชาพันธ์เพชรเฟื่องฟ้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เด็กชายสุภคุณบุตรเชียงคำ การอ่านออกเสียงรางวัลชนะเลิศประถมศึกษาปีที่1เด็กหญิงณัฐวรรณพันธชัย เด็กชายธนวัฒน์ทาไทยสงฆ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่3เด็กหญิงกัญญาณัฐพัฒนาศิลป์ หญิง สุพิชยาศรีสว่าง ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศด้วยค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณพ่อประวัติยวนเหนือที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานในวันนี้ค่ะ
นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีกลุ่มนักเรียนที่ ประกาศไปยังท่านผู้ปกครองนะคะ ที่เป็นป้ายทะเบียน 432 อุดรธานีนะคะ ตอนนี้รถขวางทางอยู่ที่โรงรถนะคะ ขอให้ติดนะไม่เอาไม่ใกล้นะคะ
ยาเสพติด
ไม่ยุ่งเกี่ยว
พระธิดาในเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศร์เป็นข้าในกรมพระราชวังหลัง
การใช้ยาในทางที่ผิดและการลักลอบใช้ยาเสพติดและประเทศต่างๆ 26 มิถุนา มาถึงแล้ว วันเกิดสี กวีแก้ว แววคลังคา
แถวสองมันเบียดกันย่อลงนิดนึงแถวสองค่ะ
ก็รู้ว่าเป็นเช่นไร แต่ฝืนหัวใจแค่ไหนอยู่กับฉัน ถึงจะรู้ว่าเขาไม่รัก แต่ใจก็ทนไม่ไหวยากแค่ไหนฉันหวังให้เธอรักกันอีกสักวัน ใช้เวลาเป็นเวลาหลายปี และยังไม่มา นาน แต่เป็นอย่างนี้กันข้างในคนเดียว เธอจะมี โอ้สุดชีวิตแค่ไหน มี ดวงใจ แม้ร่างกายของข้า แต่ใจ มาเถิดนะอย่ามาของข้า ดวงนี้ ผีเสื้อสียอมพลีทั้งกายใจไม่
ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ของไทยแน่นั้นหรือ คือภาต่างภาษามาปะปน
ไป เจอจระเข้ตัวหนึ่งมันหน้าตาน่ารักก็เลยจับมันมาเลี้ยง แล้วให้
เยมย่ำฝ่าดงปงพี ก้าวข้ามผ่านทิวาราตรี มีดอกไม้สีแดงทับหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซางไก ปากดังแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้าหมอกรอนแกล้งจะออกจากป่า มุ่งสู่ผาลองเสียงคู่จากลูกเจ้าเมืองเลือกลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยทั่วเมือง ไปแล้วฉันเป็นเรื่องน่าขันเธอ แต่ ดังเทวดาท่านปั้นแต่ง
ยังคงที เราฟังที่วาราตรี มีดอกไม้สีแดงปัดหูผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็ ตาไป ดอกทองแดงมันลูกนั้นอยู่ในดง เรื่องยงก็ทุ่มเท
เฮ้ย แม่เราเป็นยักษ์เหรอเนี่ย โอ้ย ลูกน้องนั้นหนีไปดีกว่า
แม่ขอยอมอกแตกตาย
ผู้ครองเห็นด้วยหรือเปล่าแม่ เห็นด้วยแต่ว่าเราจะทำไงดีล่ะ แต่ว่าลูกเราจะยอมไหมล่ะ ยังไงก็ต้องยอมอามาตย์ไปเรียกลูกสาวข้ามา
สวัสดีค่ะ ชื่อปัทมาค่ะ วันนี้จะมาหาคู่ครองจะเจอไหมนะ สวัสดีค่ะ ชื่อว่าสรีรัตน์มาหาคู่ครอง ขอคนดีๆสักคนนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพนันทรงสด วันนี้มาหาคู่ครองหล่อๆแบบครูสุเมธรวยๆแบบ สวัสดีค่ะ ชื่ออานง วันนี้จะมาหาคู่ครองที่มีฐานะร่ำรวย สวัสดีค่ะ ข้าชื่อ พันธกาวันนี้จะมาหาคู่ครองขอหล่อๆแบบครู singkhon ค่ะ Hello everyone, I am วิไลวัน สเปคของข้าคือพ่อหนุ่มเกาหลี หุ่นล่ำบึกรูปงามขนตาโก สวัสดีค่ะชื่อรจนาข้าขอคนหล่อๆแบบครูบิวค่ะ
ลูกๆพร้อมที่จะมีคู่ครองหรือยัง
พอแล้วค่ะคุณพ่อ ลูกอยากมีหวานใจจะแย่แล้ว
อามาตย์ไปบอกชาวบ้านว่าจะมีงานอภิเษกสมรสของลูกข้าทั้งเจ็ด
เสียงนี้คือเสียงจากเมืองไทย
สบายดี พี่น้องเอ๋ยเขาซื้อแขกเข้ามาจากประเทศ
Hello, what's up bro? ผมชื่อไอชิมาจากเมืองอเมริกา
สวัสดีครับ ผมชื่อไตตันมาจากเมืองไทย วันนี้มาหาคู่จะเจอไหมเนาะ
เอ๊ะจะโยนดีไหมนะ เช็คเอาท์ออกจากโรงเรียนไปเลยนะคะ ยอมแล้วนะคะเสด็จพี่รอให้ได้นะ
อุ้ยทำไมเราถึงเลือกคนแบบนี้
เป็นคู่
อย่ามองคนที่ภายนอก Come on ทำความรู้
ภาษาไทยนะคะ คุณครูภาษาไทยเชิญบนเวที หนึ่งสองสาม